จะปล่อยให้ลูกเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหน หน้ามีแต่ตุ่มยุงกัดแขนลายขาลาย โอ๊ย ถึงเวลาที่ต้องมีเครื่องดักยุงสักที นี่เลย BuzzBust เครื่องดักยุงไฟฟ้าในบ้านรุ่น LifeGuard ป้องกันยุงทุกมุมในบ้านด้วยนวัตกรรมเลียนแบบกลิ่นมนุษย์ ล่อยุงและแมลงด้วย refill กลิ่นเลียนแบบเหงื่อมนุษย์ เห็นเล็กๆ แบบนี้สามารถใช้ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 42 วัน ก่อนใช้งานก็อย่าลืมเจาะรูหรือฉีกฟอยล์ออกก่อนด้วยนะ ตัวเครื่องใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วแตะเพื่อเปิดเครื่อง หน้าจอเป็นแบบสัมผัส สามารถตั้งเวลาเปิดเครื่องได้ถึง 4 ระดับ ยุงจะถูกดึงดูดให้บินมาใกล้ๆเครื่องด้วยแสง UV 365 นาโนเมตร แล้วหลังจากนั้นก็จะถูกพัดลมแรงสูงดูดเข้าไป ถูกขังให้แห้งตายอย่างธรรมชาติ เป็นการกำจัดยุงแบบไม่มีสารเคมี ไม่มีควัน ปลอดภัยกับลูกน้อย สามารถเปิดใช้งานตอนกลางคืนได้โดยไม่รบกวนการนอน เพราะเสียงเครื่องคือเงียบมาก บอกเลยว่าตั้งแต่ใช้ BuzzBust บ้านเงียบสงบนอนหลับสบายยุงหายเกลี้ยง อยากมีบ้านไร้ยุงต้องลองเครื่องดักยุงไฟฟ้าในบ้าน BuzzBust รุ่น LifeGuard เครื่องนี้เลย